สวัสดีค่ะ ฮัลโหล มาแล้วค่ะ น้ำตาลจาก เอ็น พี ทู ซิส ไม่ต้องรอนาน ไม่ต้องตามถึงหน้าบ้านนะ เพราะว่ามาแปล Comment ให้แล้วจ้า รีบเลย รีบมาก เพราะว่าน้ำตาลบอกไปว่าจะมาแปล Comment คลิปเปิดตัวของน้องนายแล้วก็น้องแพททริกให้ ก็ถ้าช้าอีกนิดนึงนี่นะ ตอนนี้เดินขบวนมาหน้าปากซอยแล้วเคาะประตูบ้านก๊อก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 พี่พี่เนี่ยพี่บอกแปล Comment ไงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องมา มาแปล Comment กันให้แล้วนะรีบมากเลย แล้วบอกเลยว่ากระแสดีมาก ก่อนอื่นเลยค่ะ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้เราได้ด้วยการกด subscribe ช่อง เอ็น พี ทู ซิส นะคะ ขอบคุณล่วงหน้าไว้เลยขอบคุณค่ะ มาดูกันคลิปนี้นะ เป็นคลิปเปิดตัวสำหรับรายการ chuang สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ น้ำตาลเลือกมาเฉพาะ Comment ของน้องนายแล้วก็น้องแพททริก ต้องบอกก่อนเลยว่ากระแสดีขึ้นมาก เพราะว่า Comment เยอะขึ้นหลายเท่าตัวมากๆ ฐานแฟนคลับของน้องน้องนายแล้วก็น้องแพททริกเยอะขึ้นมากเลย มาเริ่มกันที่น้องแพทริกก่อนละกัน อุ้ยคนชมภาษาของน้องเยอะมากเลย ไม่ว่าน้องจะท่องหรือยังไงมาก็ตาม แต่ว่าการออกเสียงของน้องเนี่ย คนชมเยอะมากนี่ก็บอกว่าเนี่ยภาษาจีนของเขานะ他的中文นะค่อนข้างที่จะเปียวจวนค่อนข้างที่จะได้มาตรฐานเลย ฉันชอบ ฉันชอบคุณมากเลยอ่ะชอบมากสู้ๆนะนะ喜欢你นะ很可爱นะใช่นะเมต่างๆเนี่ยเยอะมากเยอะมาก นี่บอกว่าฉันพร้อมแล้วนะ ฉันน่ะกำลังรอคุณอยู่เลยนะ我在等你อ่ะแบบฉันน่ะรอคุณอยู่เลย มาเถอะที่รัก เรียกว่าที่รัก ไม่ได้ไม่ได้น้องพี่จะบอกคุณพี่จะบอกให้นะ เตือนเลยนะ แม่น้องแพทริก oh my god ห่วงมาก ไปต่อแถวเลยไปต่อแถวแบบว่าต้องแบบนิดนึงเรียกที่รักนี่แบบแม่ตีนะแม่ตีเลยเพราะว่าแม่น้องแพทริกห่วงมากนะตะโกนไปถึงในตึกเลยอ่ะบอกว่าแพทริกกินเยอะๆโอ้บอกเลยว่า energy คุณแม่นี่ต้องแบบว่าสุดห่วง แม่มาแล้วนะอ่ามามาไอ้นี่มามาไอ้นี่ตะโกนให้เป็นแบบอารมณ์เหมือนแบบแม่แพทริก มามาอะไรล่ะ มามาไอ้นี่อ่าแบบเออ energy มันต้องมี คลิปเปิดตัวของเขาเนี่ยมีความหมายมากเลยนะเห็นอยู่ที่สื่อนะมีความหมายมากเลย เป็นเครื่องบินกระดาษที่ว่างเปล่าเห็นคงอะเป็นเครื่องบินกระดาษเปล่าๆเลยนั่นแหละกับวัยรุ่นหนึ่งคน ภายใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยความฝัน ก็เหมือนกับว่าคือน้องเขามาจากประเทศไทยใช่ไหมมาจากต่างประเทศ เด็กคนนี้ออกเดินทางก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่กลัว ก็เหมือนเป็นเครื่องบินกระดาษเปล่าๆที่แบบพุ่งไปบนท้องฟ้าด้วยความฝันอะไรแบบนี้อ่าดี อีกสักแป๊บหนึ่งถ้าแบบเริ่มมีฐานแฟนคลับเยอะขึ้นนะ เดี๋ยวจะเริ่มมีคนแต่งกลอนให้เหมือนครูพี่เน่อ่าแต่งกลอนกันเต็ม แต่งกลอนกันเต็มแบบคุณน่ารักมากเลย แม้ว่าจะแบบว่าหน้าแบบนิ่งๆช่วยๆนะ แต่ทำไมน่ารักจังเลย ปกติจริงนิ่งๆคนแบบหน้านิ่งๆอะไรเงี้ยแต่น่ารักจังเลยอย่างงี้ เราอ่ะจะทำงานหนักร่วมกับคุณนะ คือคุณก็ทำหน้าที่ของคุณให้เต็มที่ส่วนเราอ่ะพร้อมโหวตจ้ะไอ้เงี้ย我们要辛苦啦一起跟你อ่ะแบบฉันก็จะทำงานหนักในส่วนของฉัน ฉันก็พร้อมมาก เยอะมากที่แบบฉันพร้อม ฉันพร้อมเปย์มากตอนนี้แบบพร้อมมากกระเป๋าเงินคุณแม่พร้อม คุณแม่พร้อมโหวตนะ เยอะมาก Comment แบบนี้นี่บอกเลยว่า เออ <laughs> ปีนี้ต้องมา ต้องได้เดย์แหละ นี่ก็นี่มาฉันบอกเลยนะบอกยอเก้าซูนี่นะ ฉันบอกเลย พนันฟันธงเลยว่า คนนี้ได้อ่ามี Comment อย่างงี้อ่ะบอกว่ายอเก้าซูนี่นะ คนนี้ได้ คนนี้แหละ อ่า มาเลย ฉันจะโหวตให้ อ่า ฉันพร้อมมากนะ我准备好了บอก好了很好了ฉันพร้อมมากเลยตอนเนี้ย เตรียมเวลา เตรียมเวลารอโหวตอย่างเดียวเท่านั้นนะมาถูกทางแล้วค่ะคุณพี่ นี่พอเออจืออ่ะลูกชายของฉันน่ะ ทั้งชายทั้งเหมยแล้วก็很可爱นะ แบบหล่อมาก น่ารักมาก หน้าตาดีมาก เมื่อไหร่จะเห็น stage ของคุณนะ什么时候อ่ะเมื่อไหร่ฉันจะเห็น stage ของคุณสักทีรอคอยเลย แม่น้องแพทริก พร้อมเสมอ พร้อมมากตอนนี้เตรียมตัวพร้อมแล้วนะ คุณก็ทำ stage ให้ดี ส่วนมาม้า พร้อมมากบอกเลยว่าบอกจุนไปหาวเหรอพร้อมมากนะ เป็นเด็กจากประเทศไทยนะ เป็นเด็กจากไทยกว่านะ ยินดีต้อนรับสู่จีนนะ ยินดีต้อนรับสู่จงกัวนะ น่ารักมากเลย ดูแลตัวเองให้ดีนะ ความสุขคือสิ่งที่สำคัญที่สุด อ่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะโชยนะไว้เซี่ยวอีเซียแบบยิ้มยิ้มนิดนึงยิ้มนิดนึงแล้วคุณจะแบบมีความสุขแล้วฉันก็จะมีความสุขนะ ฉันรอรอคุณมากเลย แค่คุณมีความสุขนะวอโอเคละอะไรอย่างงี้น่ารักน่ารักแล้วก็เป็นแบบ Comment น้องแพทริกให้กำลังใจกันได้ บอกเราต้องโหวตคุณแม่มาถูกแล้วเต้นเต็มที่นะ เพราะว่าจะได้ไม่เสียใจทีหลังอ่าพูดเลย มาต่อคนต่อไปกันเลยค่ะสำหรับ Comment น้องนายจ้าเลยนะว่าอ่าน
โอ้บอกเลย
Comment ของน้องนายกับน้องแพทริกอ่ะจะคนละอารมณ์กันเลยนะ น้องนายจะเป็นแบบเทพเจ้ารอยยิ้มไงยิ้มหวานๆน่ารักน่ารักแล้วก็ ตกแม่จีนได้เพียบแฟนคลับเยอะขึ้นมากแล้วก็แบบถ้าเกิดสมมติว่าเป็นแม่จีนมาอ่านนะจะมีความแอบหวงลูกชายคนนี้มากเพราะว่าจะมีการมาแบบหยอดคำหวานหยอดเป้ยแบบ เยอะเยอะมากบอกเลยว่าเออเนี่ยแฟนคลับ Comment เป็นเรื่องเป็นราวมากเลยนะน้องนายนี่มีใครเป็นเหมือนฉันไหมที่ชอบฟังเสี่ยวจิ๋วอ่าพูดภาษาจีนความรู้สึกของฉันแบบมันดีมากเลยนะมันทำให้นึกถึงแบบน้องเนเน่ตอนนั้นเลยอะแล้วฉันก็หวังว่าเสี่ยวจิ๋วจะเข้าใจภาษาจีนได้ไวถือว่าเป็นการเปิดตัวที่ทำได้ดีนะเกาซิงเฉินน่ารักมากมาดูเสี่ยวจิ๋วแล้วเนี่ยแบบโอ้โลกสดใสมากพอแบบเปิดคลิปมาเจอเสี่ยวจิ๋วแบบ ร้อนร้อนโลกแบบว่าแบบว่าโลกสดใสนะคะแบบว่าเหมือนแบบสายรุ้งพาดผ่านหน้าบ้านอะไรมันสดใสขนาดนี้นะคุณพี่นะเป็นกำลังใจให้นะที่รักที่รักอีกแล้วไปต่อแถวไปค่ะนู่นตอนนี้คือหัวแถวอยู่ที่สนามบินไหโขท้ายแถวอยู่นู่นค่ะสิ้นสุดเกาะไหหลำคุณน้องไปแถวยาวมาก เป่าเป้ยเป่าเป้ยเนี่ยน่ารักมากเลย你很可爱啊很好看น่ะดูดีมาก น่ารักมาก好看น่ะหวังว่าคุณจะได้เดบิวต์นะ คุณพี่ คุณพี่ต้องโหวตต้องให้เต็มที่ ตอนนี้น้องแม่น้องแพทริกเตรียมเปย์แม่น้องนายนะ นอกจากหยอดคำหวานแล้วนะ เปย์ให้หนัก ฟาดสลิปกันไปให้เต็มที่นะได้เดย์แน่นอนบอกเลย โอ้ยคุณเนี่ยเป็นรอยยิ้มก็รอยยิ้มพระเจ้าแบบคนนี้คือรอยยิ้มเทพเจ้าเลยนะ คนไทยคนนี้ภาษาจีนน่ารักมากเลยทำไมแบบน่าเอ็นดูขนาดนี้นะรอยยิ้มของคุณนะ คือแรงบันดาลใจของฉันเลยเกาซิงเฉินนะนี่ก็เนี่ยคอมเมนต์อย่างเงี้ยเยอะมากพออ่านแล้วแบบ คุณพี่มุกเยอะมากไม่รู้ไปเอามาจากไหนเนี่ย อย่างเช่น อย่างเช่นนะนี่แค่แบบตัวอย่างเพราะเยอะมาก ฉันน่ะไม่อยากไม่อยากเห็นดวงจันทร์ดวงเดียวกับคุณหรอก ฉันอยากเห็นแค่คุณเท่านั้น อ่าพระจันทร์ก็ไม่มอง อยากมองแค่หน้าเกาซิงเฉิน อยากมองแค่หน้าเสี่ยวจิ๋วจ้า คุณคือแสงแดดที่อ่อนโยน คุณคืออากาศที่อ๋อสดชื่น อากาศที่สดชื่น ก็ได้รับการยอมรับจากแฟนคลับจีนเยอะขึ้นมากๆเนาะทั้งคู่เลยเนาะ ฉันเนี่ยว่าตึงเนี่ยฉันรอคอยการแสดงที่ยอดเยี่ยมของคุณนะ สู้ๆนะ สู้ๆนะแบบ S U S U สู้ๆนะน่ารักโอ้ยเนี่ยในที่สุดนะ ฉันก็ได้เห็นเสี่ยวจิ๋วแล้วว่า我很紧张อ่ะฉันตื่นเต้นมากเลย รอคุณมาตั้งนานนะ我很紧张อ่ะน่ารักตื่นเต้นมากเลย ใจเต้นแรงตุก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 เลยแบบคุณพี่ใจเย็นใจเย็นเราต้องแบบว่าดูน้องไปอีกหลาย อี พี นะ จนแบบนู่นแหละวันแบบวันประกาศผลคุณพี่เตรียมยาดมเตรียมยาดมไว้อย่าเพิ่ง紧张อ่ะเปีย紧张เปีย紧张ไม่ต้องจิตไม่ต้องตื่นเต้น เนี่ยฉันจะบอกให้เลยนะว่าสิ่งที่แบบหล่อที่สุดดีที่สุดที่เขาแบบหาวข้านสุดๆเลยจุ้ยหาวข้านสุดๆเลยยังต้องแบบว่าแอวลงมาเลยอะเมื่อคุณแบบเปล่งประกายออกมา สิ่งที่มันแบบหาวข้านที่สุดอะยังต้องลดระดับลง เพราะว่าคุณคือแบบที่สุดบอกความสมบูรณ์ของคุณเนี่ย ทั้งการแสดงทั้งเสน่ห์ที่มีเอกลักษณ์ My God สำหรับคอมเมนต์ตอนนี้ที่แบบว่าน้ำตาลชอบอ่านคอมเมนต์ใช่ไหมคะ แล้วก็คอมเมนต์ของน้องนายแล้วก็น้องแพทริกตอนนี้อารมณ์เหมือนไอดอลที่ได้เดบิวต์แล้วเลย แม่จีนรักมาก สุดห่วง แม่จีนคลั่งรักมากหลายอัตราดีมากดีมากนี่ถือว่าเฮ้ยอัปเดตครูพี่เน่นิดนึงครูพี่เน่ถึงไฮโคแล้วจ้าเย้น่ารักมาก ก็น่ารักมากตั้งแต่ที่สนามบินเลยวันนี้ใส่ชุดเป็นโค้ทกันหนาวสีชมพูหูกระต่าย แล้วก็แฟชั่นที่แบบคุณแม่แบบงงๆเมืองๆแล้วแบบว่าเนี่ยแฟชั่น ลูกสาวนำแฟชั่น ใครเอาตลับเมตรหรือสายวัดหน้าอกคล้องตัว คนนั้นเป็นอะตอมรู้เลยน่ารักมาก แล้วก็ครูพี่เน่เดี๋ยวครูพี่เน่บอกว่าครูพี่เน่จะสุขุมไง ยืนเต้นดุกดิกที่สนามบินปักกิ่งตั้งแต่เช้าเลย วันนี้เป็นร่างเนเน่เด็กน้อย ยังไงก็เด็กๆก็รอนะคะ ยินดีต้อนรับพี่เนเน่ พี่ครูเนเน่นะ คุณเนเน่เข้าเกาะแล้วดีมาก แล้วเราก็จะรอ แล้วก็เนเน่วันนี้สะพายกล้องไปด้วย รอเลยว่าน้องจะลงรูปอะไร ก็บางทีเราเป็นคนที่ชอบซื้อของไหมตามเนเน่ แต่วันนี้กล้องไลกาของพี่เน่นั้น ซื้อตามไม่ได้จริงคุณพี่ว่าแบบว่า ราคาก็แบบ อิ่ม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 เพราะกระเป๋าเงินร้องไห้เลยนะ ก็ไม่ได้เนาะแต่ไม่รอดู vlog รอดูรอดูรูปเลยหวีดได้หมด อ่า ไปก่อนละดีกว่าลืมดูเวลาเลยอะเออกรุบกรุบกรุบ เกี่ยทีแล้วก็ไม่รู้ไปเลยดีกว่า ไปก่อนนะคะ อ่าบาย